แต่ว่าตอนนี้ถือว่าหัวใหญ่กว่ารุ่นที่เรามาถ่ายตอนนู้น
เอ่อถ้าเทียบถ้าเทียบกับครั้งนั้นรุ่นนี้ใหญ่กว่า
รุ่นนี้ใหญ่กว่าดิ
รุ่นนี้รุ่นนี้มีใหญ่กว่า
โอ้โหแล้วที่สำคัญคือรุ่นนี้ไม่ได้ใส่กรีนแคลแล้ว
มีใหญ่กว่า ไม่ได้ใส่แล้ว
เพราะว่าปีก่อนพี่ใส่ไปหนักมากห้าร้อยกิโล
ใช่ใช่ตอนนั้นห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่
ต่อไร่ ก็เรียกว่าใส่ว่าอยู่ สามสี่ ปี ห้า ปีไป
ครับ
นะตามกำลังของเราตอนช่วงนั้น
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะครับอ่ะ กลับมาแปลงนี้ขอขั้นตอนการดูแลหน่อยพี่ถ้าไม่ได้ปรับปรุงดินแล้วพี่ตั้งแต่เริ่มเตรียมดินใส่อะไรบ้าง
เอ่อ เริ่มก็คือใช้ขี้ไก่รองพื้นแต่รถที่ที่เนี่ยใช้ใช้หนึ่งรถหนึ่งรถก็ตกยี่สิบสองคิวสิบไร่
จะออกขี้ไก่แกบมาเป็นพ่วงๆ
ขี้ไก่แกบครับก็โรยหว่านเข้าไปงี้ครับ
อ
แต่พอืสักช่วงสัก
ม
สองเดือนเข้าเข้าเดือนที่สามถึงเดือนที่สี่ประมาณนะครับก็ใช้ตัวตัวทางใบตัวนี้ครับ
ทางใบของใครอีกอะ
เดี๋ยวดูยี่ห้อก่อน
มันชื่ออะไรพี่
นี่อะไรเนาะ
อาร์ ไอ ไนน์
อ่าอ่าตัวนี้ครับหนึ่งกับตัวนี้
เหรอ
ตัวนี้ตัวนี้
Turbo Plant
โอเคครับสองตัวนี้
ไปได้มาจากไหนอะตัวเนี้ย
เอาก็แถวๆนี้แหละ
แถวๆนี้นะครับ